สวัสดีครับ พบกับกระผมนะครับ นายมูฮัมหมัดฟาฮามีโลเลาะรหัสนักศึกษา หกสี่สองศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งแปด นะครับ สาขาวิชาเอกการประถมศึกษา คณะศึกษาศาสตร์นะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาทำโครงงานในหัวข้อด้าน ภูมิปัญญาศิลปะ พื้นบ้านนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำในหัวข้อเรื่องซีลัตฮาริเมาปัตตานีนั่นเองนะครับ ครับวันนี้ ซีลัตนะครับ โดยคร่าวๆก็จะหมายถึงศิลปะป้องกันตัวนั่นเองนะครับ ซึ่ง วันนี้ผมก็จะสัมภาษณ์คุณซาฮิมาโซซาฮิอามะนะครับ ซึ่งซาฮิมาโซก็จะรู้แล้วก็ศึกษาใน เรื่องนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพาไปสัมภาษณ์นะครับ เดี๋ยวเราไปกันนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับบังนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะให้บังแนะนำตัวก่อนนะครับ
ครับผมชื่อนายซาฮิมาโซซาฮิอามะครับเรียกสั้นๆว่าซาฮิ
ครับผม ตอนนี้ผมก็จะมาสัมภาษณ์หรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้ในเรื่องซีลัตฮาริเมาปัตตานีนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะถามบังครับซีลัตคืออะไรครับบัง
ครับศิลปะก็คือศิลปะการต่อสู้หรือว่าศิลปะการป้องกันตัวนั่นนั่นเองครับ
โอเค อ๋อแล้วก็ผมก็จะถามว่า บังซาฮิได้ อ่ามีการเข้าไปเรียนได้อย่างไรครับบัง
พอผมได้รู้จักศิละเนี่ยก็รู้จักจากการที่เขาได้ไปโชว์ตามงานต่างๆคืองานตาดีกางานแถวมัสยิดอ่าบ้านผมครับผมก็เลยรู้สึกชอบว่ารู้สึก อยากที่จะฝึกครับก็รู้จักมาตั้งแต่ตรงตรงนั้นครับก็ก็เลยเริ่ม เข้าหาหาคนที่มีความรู้ในด้านนี้แล้วก็ ฝึกฝนมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
แล้วก็อีกอย่างคือผมอยากทราบว่าบังได้ไปเรียนซีลัตฮาริเมาปัตตานีที่ไหน แล้วก็ เรียนมานานหรือยังครับบัง
ผมก็เรียนมาประมาณสามปีได้แล้วครับ ส่วนเรียนเรียนเรียนที่ไหนเนี่ยผมเรียนที่อ่าตะลุโบะเขาจะเป็นชมรมปันอ่าชมรมซีลัตฮารีเมาปัตตานีครับอยู่ที่ตะลุโบะอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับ
ในปัตตานีนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ครับผมบังครับการที่เราจะเข้าไปเรียนซีลัตนะครับ มันจะมีบททดสอบไหมครับ หรือว่าเราสามารถเข้าไปเรียนได้เลยครับบัง
คือว่าถ้าเราอ่ารู้สึกว่าจะเรียนศิลป์นี่คือสามารถเข้าเรียนได้เลยครับ ไม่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 มีการสอบไม่มีการอะไรเลยครับ
ไม่มีการสอบ คือใครที่ชอบเรียนก็คือสามารถไปร่วมฝึกซ้อมหรือว่าร่วมการฝึกได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสามารถไปฝึกฝึกได้เลยครับ
ครับผม แล้วก็การถ้าเราได้เข้าไปเรียนแล้วใช่ไหมครับเราจะมีการฝึกช่วงไหนครับบัง
ช่วงเวลาการฝึกเนี่ยก็ จะเป็นช่วงตอนเย็นครับหลังเลิกเรียนครับ
ช่วง ตอนเย็น
จะเป็นวันใช่ครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณนี้ครับ
อ๋อช่วงที่ว่าง วันหยุดอะไรด้วยครับก็คือ
ช่วงช่วงตอนเย็นครับเขาจะจะนัดกับเราครับว่าวันไหนครับ
อ๋อ
ครูครูครูผู้สอนเขาจะนัดกับเราเพราะว่าครูเองก็จะมีงานงานของเขาครับ
นัดมาสอน ภารกิจ อ๋อโอ
ส่วนมากก็จะจะซ้อมเป็นตอนเย็นครับ
เค ตอนเย็นครับครับผมในการฝึกซีลัตฮารีเมาปัตตานีครับจะมีการฝึกหนักไหมครับบาง
ฝึกหนักไหมก็มันอยู่ที่ระดับของชั้นที่เราอยู่ครับ
อืมถ้าเราเข้าแรก
อย่างเช่น ถ้าเราเข้าแรกๆก็จะมีการฝึกที่ basic basic อ่าชกต่อยอะไรแบบนี้ก็ปกติครับ
ๆอืม
basic basic ก่อน
อ๋อถ้าเราเข้าไปแล้วก็จะมีระดับขั้น basic แล้วก็ขั้นไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่เหมือนเหมือนเหมือนเราเข้าไปไปแรกๆคือเราไม่เป็นอะไรก็ต้องก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
ครับผมครับผมผมก็อยากถามถึงบางว่าจากที่บางได้เรียนรู้ซีลัตฮารีเมาปัตตานีครับบางมีความรู้สึกอย่างไรบ้างกับซีลัตครับบาง
ผมก็มีความรู้สึกอ่าดีใจและภูมิใจในตัวเองครับที่ตัวเองอ่าได้เข้ามาเรียนนะครับซีลัตฮาริเมาปัตตานีครับ
ได้มาศึกษาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ภูมิใจในตัวเองครับผมต่อไปคือผมจะถามว่าจากที่บางได้เรียนรู้ซีลัตนะครับบางสามารถไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันอย่างไรครับบาง
ก็สามารถไปใช้ประโยชน์คือสามารถเอา
ความรู้จะ
ความรู้ศิลปะการต่อสู้เนี่ยศิลปะการป้องกันตัวเนี่ย
มาเป็นป้องกันตัว
มามาเป็นเกราะป้องกันตัวอะไรแบบนี้ครับเหมือนเหมือนถ้ามีใครคิดร้ายคิดคิดไม่ดีกับเราอ่าอย่างน้อยเราเราก็ได้
ความรู้ในด้านนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือได้ป้องกันตัวครับ ถ้าเกิดว่ามีคนมาจะทำอะไรไม่ดีกับเราอ่ะเราเราก็สามารถเอาความรู้ตรงเนี้ยไปใช้ในการป้องกันป้องกันตัวได้ครับ
ป้องกันตัว
แต่แต่แต่ถ้าหากว่าเราเอาความรู้ตรงเนี้ยไปรังแกคนอื่นนี่คือ <laughs> ไม่ดีครับไม่ควรครับ
ไม่ดี ครับผม
เป็นสิ่งเป็นสิ่งที่อ่าต้องห้ามครับว่า
เราเรียนมาเพื่อที่จะเป็นเกราะป้องกันตัวแต่ว่าไม่ไปทำร้ายคนอื่นนะครับโอเคครับผมต่อไปคือผมจะถามว่าจากที่เราได้เรียนแล้วก็ตรงนี้ครับเราจะมีการไปเผยแพร่ให้ใครมีการแสดงไปโชว์ที่ไหนบ้างครับบาง
ใช่ครับ ก็จะมีการไปอ่าเผยแพร่ในการแสดงผ่านงานต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นงานแถวตาดิกา
อืม
งานที่เขาเชิญไปก็ไปก็ไปทุกงานครับไม่ว่าจะเป็นงานอ่างานแต่งอะไรแบบนี้ก็ไปครับไปหมดครับ
อ๋อจะมีการแสดงในประเพณีในงานแสดงต่างๆในชุมชน
ใช่ใช่
ครับผมครับหลังจากที่เราได้สัมภาษณ์ว่าแลกเปลี่ยนความรู้กับบางครับเราก็จะได้ความรู้มาพอสมควรนะครับหลังจากนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับได้ไปดูการแสดงของบางนะครับที่ได้แสดงซีลัตฮารีเมาปัตตานีครับเดี๋ยวเราจะให้ไปดูกันนะครับไปกัน ครับผมจากที่เราได้ไปดูการแสดงของคุณสาเหตุนะครับ ได้แสดงนะครับ หลังจากนี้ครับบางผมอยากให้บางสาธิตการแสดง basic basic ในซีลัตฮารีเมาให้กับผมด้วยได้ไหมครับบาง
ได้ครับยินดีครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาปฏิบัติว่าแสดงกันนะครับบางโอเคครับ